พี่เน่ง
คู่หูรอดนะคะคู่หูรอด ใช่นะคะ
พี่เอ็ม ฝากก่อน
เข้าได้ไหม
ฝากถืออะไร
หมุนนะเป็นแบบหมุน
อ้าว
มา ใครมีตัวเลขอยู่ข้างบน นะ เดี๋ยวป้าจะให้รางวัลสมน้ำหน้า ครับ มา
ไลฟ์สด
เขาอยู่บ่
ไลฟ์สด เดี๋ยวพี่ยกเอาเอานี้ขึ้นอีกมันจะได้ไม่ไม่ต่ำไป
อ้าว ยังขาดตัวไหนอ่ะ ไม่มีหรอกนั่นไง ไม่มี ไหนใครใครยังไม่เอาเอาเอาเลี้ยงเลี้ยง ไหนเลขหนึ่ง ครับ เอา คือบ่เห็นว่าเลขหนึ่งพูดบ่เขียนบ่เลขหนึ่งนะ เอา เฮ้ย ค่อยคือบ่มี บ่มีหอย เอาเอาเอา
กลับเข้ามาใหม่นะคะ
เอามา เอาเดี๋ยวเดี๋ยว แดดมันร้อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายลองย้ายนะคะ
โอ้ โอ้
มาอยู่ข้างแม่นี่แหละอ้าวเบนเหรอนึกว่าแม่บุญถินเหมือนกันเลย
สิบแปดล้าน เดี๋ยวก็ไม่ปลอดภัยละสิบแปดล้าน
ขยับขยับขยับไปใกล้ๆตรงนี้ก็ได้เนี่ย
อ้าวมาครบ ครบนะครับหนึ่งสองสามโนสี่ตุ้มตามห้าจ่าเอ็ม หกนักสู้เจ็ด ชื่ออะไรพี่ อ๋อชื่อหนึ่งเหรอครับเพิ่งมาใหม่เหรอครับ มาก็ได้ของเลยเนาะ มานาเก้า ทีซีชาแนลสิบ น้องริว โอ้ยเอาอย่างมานี่ ครับ
เอ่อ
<laughs> ป๋า
มันแดดนะคะทุกคน
สงสัยต้องเปลี่ยนหมวกเอาป๋า
เนาะนอกแดด
ครับ
ใครได้เบอร์ไหนใส่เบอร์นั้นนะคะ
ครบหรือยัง
พี่เน่งได้วิกผมยาว
มีการทดสอบอีกเอ้า
ใช้สีดำ เดี๋ยวเก็บเนี่ยให้ป้าเลยนะคะ
ครับ ครบหรือยัง ไปแล้ว
หมายเลขหนึ่ง
ฝาแดงแก้ว โอ้ เอ๊ะเดี๋ยวอันนี้ดาราจากไหนเนี่ย ดารามาจากไหนครับ
ห่วงแล้วห่วง ห่วงก็พี่เน่งไม่สวยนะเอ้า
อ๋อ
ไม่สวยเหมือนเพื่อน
ดูครับดู
แล้วหรือเปล่า
ดูครับ โอ้ย สวย
เตรียมนะคะ
รีบใส่ครับรีบใส่ แดดมันร้อน พัดลมเราก็ไม่ได้เปิดเนาะเปิดเบอร์หนึ่งหน่อยพัดลม เบอร์หนึ่งเนอะเออ
ขอเพลงเต้นด้วยว่างั้นน่ะ
ไม่ต้องใส่แค่โชว์เขาก็อายแย่แล้ว แค่ใส่เขาก็อายรู้เลย ไหนพี่พี่นาทีไปไหนล่ะ โอ้ โหเปลี่ยนเปลี่ยนเลยตาแดงเปลี่ยนเลยอ่ะ โอ้ย ว้ายตายแล้วสู เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ โอ้ เดี๋ยวฮะเอา โอ้ยหน้าก็ลอยหมอย โอ้ย ไหน ชันชันนี่ว่ายังไม่มาชันนี่ว่า
ลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจะไปนายไปหน่อยร้อน
โอ้
จัดเลยลุง
พอผมลกปกไหลเอ้ย เบอร์เก่ากับเบอร์สิบ โอ้ เอารางวัลให้เขาเร็วเดี๋ยวเขาจะอาย ไหนรางวัลเขาอยู่ไหนครับ
ดื่มก่อนลุง
อ่ะชิมก่อน เออ
ดื่มแล้วก็พูดชื่อ
อ่ะปลาแดงก่อนเลย เดี๋ยวเรียงเลย
ดื่มแล้วพูดชื่อผลิตภัณฑ์
เอาเอาเอาตรงไหนก่อนจ้าแอดมิน
ตามเบอร์ตามเบอร์ ไป ชิมนะเขาบอกชื่อ
เดี๋ยว ชิมเลยครับชิมเลยครับไม่ต้องรอครับชิมเลย สัมผัสด้วยตัวเองนะครับรสชาติเป็นยังไง
ลุงบังกล้องทั้งหมดแล้ว
จะกินทีก็ห่วงห่วงผมเนาะ
พลัสเบต้านะ
อ๋อ
ลุงพันธุ์
โอ้โห ดูจ่าเอ็มกินฟินมากเลย
อ้าว คนเมืองลับแลก็มาด้วยวันน่ะคนแค่
พันเอฟ ซี ขอดูหน้าหน่อย
อ่ะพี่เน่งพี่เน่งขอใหม่ครับ ให้ชิมเมื่อกี้พี่เน่งกินไปแล้ว
ดูนักสู้ดูดู
หมดกับเพื่อนอารมณ์
เออ อายไหมครับ
ขนาดลูกยังไม่อายเลยทำไมเนี่ย
โอ้ยพอลลี่เขาอยู่ในบ้านนะเขาไม่ออกมา
ดู
อ้าว ชื่อ
ชื่อจะทัน
มาข้างหน้าดีกว่ามองไม่เห็นเลย
เบต้า
มันบังข้างหน้า
ไอซีบัตต้นรัดเบต้าคูแคนครับ
มองไม่
ซีบัคทอน พัดเบต้าคูแคนครับ
ซีบัตทอน
มันร้อนค่ะ ตอนนี้มันร้อน
จริงๆจะเล่นงาน
ซีบัตทอนพลัสเบต้าคูแคน
สุขภาพดีดื่มซีบัคทอนพลัสเบต้าคูแคนครับทุกท่าน
อันนี้
ดื่มแล้วผมจะฟู
ซีบัคทอนครับเบต้าคูแคนจากคนโอมโฮมซับครับผม
ซีบัคทอน พัดเบต้าคูแคน ครับผม
ซีบัคทอนพลัสเบต้าคูแคนดื่มแล้วสดชื่นนะครับ
ดู ลีลาเยอะดู ดูฟอร์มเยอะ
ซีบัคทอนพลัสเบต้าคูแคนอร่อยดี มีประโยชน์
ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
ก็ ดื่ม ซีบัคทอนนะครับ เบต้าคูแคน
อ๋อ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า เออมันมันร้อนนะคะ มันแย่งสัญญาณกันด้วยขึ้นหลายช่องนะคะ
ต้มนิดนึง
ร้อนหลบแดดลุงพันธุ์ มาดูข้างหลังหน่อยลุงพันธุ์ หันหลังให้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแตะบังเดี๋ยวก่อน
บอกให้ขายดี
เดี๋ยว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 ลุงพันธุ์เดี๋ยวมองไม่เห็น
สุขภาพดีนะจากข้างใน
ไม่ได้
จากตัวเราเอง
ก็ผลิตในผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ อ่า ใยอาหารนะครับของผลไม้ต่างๆนะครับ
เอาทั้งหมดสิบกล่อง พิเศษเลยพิเศษเลยวันนี้
อ่ะ ยกมาให้เขาเลยป้าแตนแอดมิน เอามาให้เลยลูก
ผู้ชายคนต้องไปแกะเอง
แอดมินก็กลัวกลัวดำเนาะ
เขาคืออะไร
อยู่ข้างหลัง
เขาคืออะไร มายอมมายอมมายอมมาได้มาได้มายอม จับไหมจับไหม
เน้นซี่
ลุงพันธุ์ยิ้มหน่อย
มาซี่
ไม่แค่นี้เขาก็อายแล้วผมว่า
ลุงพันธุ์โบกมือทักทาย เอฟ ซี หน่อย ลุงพันธุ์
จัดเองจัดเอง
ตลกนะคะ เอฟ ซี แต่ละคน ของแอนโน
ขอสักแก้วหน่อย
ดูของนักสู้นะ ผมตั้งชี้ดูที่
เอาหันหน้าพร้อมกันค่ะ
สู้
หันหน้าพร้อมกันค่ะ โอ้ยคนนี้เหมือนการ์ตูนหนังเรื่องนั้นน่ะ อุ้ยพี่แดงหวานน่ะ อุ้ยหวาน
ดีซีเหมือนคุณช้างเลย
เดี๋ยวเสียงเห็นคนหนึ่งเหมือนมากเลย
ใครลุงพันธุ์เนี่ย ใคร ลุงพันธุ์เนี่ย
มาจากไหน
เชื่อว่าผลิตภัณฑ์นะครับน่าจะเหมาะ ช่วงหน้าร้อนนี้นะครับช่วงหน้าร้อนนะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดื่ม แก้กระหายนะครับแก้กระหายเนาะ ถ้า ชงเสร็จแล้วใส่ตู้เย็นเนาะ ก็จะสดชื่นมากๆนะครับ เอาเรื่องมายังครับ ผลิตภัณฑ์ยังไม่มาถึงอ่ะมาที่มีเอามามอบก่อน
ลุงพันธุ์โบกมือหน่อย เอฟ ซี เรียกหา
ตามมา
หมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหมุน หมุนหน่อยหันหลังดิ
ครับ
เด็กหญิงพันเด็กหญิงพัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สำหรับใครที่ไม่ได้นะครับ ก็ต้องซื้อนะครับ ครับ วันสมน้ำหน้าจ่าเอ็มนะครับ
รวยๆครับผม
ครับ
รวยครับรวย
ได้กินก่อน ได้กินก่อนเพื่อนเลย
ไม่เอาก็เอาไปคืน อืม อีผู้อีวิมีก็ฝากอีผู้อีวิไงครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมนะครับกิจกรรมเอาวิกไปคืนเลยเด้อวิกเอาไปไว้ในบ้านเด้อไป เสร็จแล้วครับ แค่นี้ก็อาย แค่นี้ก็อายแล้วมั้งครับว่า
เพลงเพลงขอเพลง
อ้าว
ไม่มีเพลงไม่ได้เลย
เพลงอะไรอ่ะ
ขอขอเต้นหนึ่งเพลงขอเต้นหนึ่งเพลง
จัดจัดเลยเดี๋ยวจัดเลยมันแดดร้อน
เอ้ยจัดเถอะลูกจัดเถอะ
อ่ะเปิดเลยถ้าจะเปิด
ไม่เข้าใจกันเลย
อ่ะเปิดเปิด
เอฟ ซี ร้องขอมาขอหนึ่งเพลง
คลายหน่อยผ่อนคลายหน่อย
เดี๋ยว
เหนื่อยเหนื่อยกัน
ลุงพี่สงสารลุงบอกว่าคนร้อน
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดสินหน่อยได้ไหมนี่ใครสวยสุดนี่น่ะ ผมตัดสินได้ไหม
เป่านุกจ้าสีแดงเป่านุกค่ะ
นี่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 จ่าเอ็มนี่สวยสุดเลย ถ้าเจอผมกลางคืนนะเสร็จ
อันนี้ขึ้น อันนี้ขึ้น จับพร้อมกันเลย
แต่ว่าความหวานความหวาน
ไม่เอานะไม่เอาครับกลัวแบบนี้ผมยาว
โอ้ยผมก็ไม่เอาพี่จิมมี่หรอก
ที่ยังไม่เก็บเข้าไปบ้านเลยนะ ของ
พี่เนพี่เนบอกว่าผมก็ไม่เอาลุงจิมมี่แล้ว
ถ้าเจอตูมตาม
อ้าวใครเด่นสุด ถามกันใครเด่นสุด
พี่เน่งครับพี่เน่ง
ตอนที่เพลงขึ้นแล้วก็เต้นทุกคนต้องโชว์ผลิตภัณฑ์ เอวอ่อนที่สุด เอวอ่อนที่สุดนะไม่ใครไม่อ่อนไม่ได้ออกน่าจะบอกให้ใครไม่อ่อนไม่ได้ออก พี่แดงบอกหลบข้างหลังก่อนดีกว่า เอวอ่อนที่สุด
โอ้พี่แดงก็เอากับเขา
ตอนนี้เพลงติดโฆษณาอยู่ค่ะทุกคน
ข้ามตัว
ท่านท่านท่านมันขอยมากกว่าท่านที่จะลงไปที่เนี่ยนี่
เปิดเพลงเดี๋ยว
อืม
จะไม่เอาไปก่อน
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เอฟ ซี คะแอดลงก่อนนะ เอฟ ซี มาใหม่นะ
นั่นไง สายเต็มที่นะโชว์ด้วยนะคะลูกเอาไปห้อยนะคะเดี๋ยวเพิ่ม
ลุงพลคนพัฒนาเป็นจิตอาสาพัฒนาบ้านตน สร้างกกอกให้เจริญหายจน สร้างกกอกให้เจริญหายจนคิดอย่างลุงพลอยู่อย่างคนพอเพียงลุงพลเขานั้นเป็นคนดี มีใจปราณี
แรงเยอะจริง
สามัคคีรวมพลังเถิดนา เพราะลุงพลเขาเป็นคนพัฒนา
ตลกอ่ะ
อาสาให้กกอกยั่งยืน ลุงพลคนมีน้ำใจ จะมาจากไหนเขาใส่ใจ ทุกคน ยูทูบเบอร์มา
โอ้ย
ยูทูบเบอร์มาจาก
ทุกตามมาทุกตามมาทุกตาม ทุกตามออกมาโชว์หน่อย ก้าวเข้ามาหน่อย ก้าวออกมาหน่อย
มันทำอะไรนะเต้นเหรอ เขาเรียกเต้นมานะ
ยังไม่กินซอนค่ะ
กำลังใจเรา เอฟ ซี พอ ลุงพลสู้ต่อเพื่อกกอกบ้านเฮา
ให้ดูหน้าตลกตลก
โอ้ละนอ โอ้ ละนอ โอ้ละนอ
คนหน้าตาดีอยู่ทางเวที
เอวเอวเอว
เเป็นตานายแบบสไตล์ลุงพล ไปใส่มีแต่คนเขายอง ไปใส่ก็มีแต่คนเขายองเป็นเทิงนักร้องนายแบบคุณตัว ลุงพลเป็นยูทูบเบอร์ ลุงพลก็เป็นยูทู เปอร์ไปใส่อย่าเผลออย่าลืมเบิ่งลุงพล
ลุงพลคนธรรมดาแต่ใจแกร่งกล้าดังภูผาเหล็กไฟ วิสัยทัศน์เป็นคนทันสมัย
ชงทานนี่คือวันละหนึ่งแก้วนะพี่
ทันสมัยคิดมอง
ชงนะคะ
คนไทย
หนึ่งแก้วต่อหนึ่งวันนะคะหนึ่งแก้วต่อหนึ่งวัน
เป็นคนขยัน
ซองหนึ่งอ่ะซองหนึ่งกินวันละซอง
คนมีน้ำใจ
เช้าหรือเย็นก็ได้แล้วแต่เวลา
คนต้องดิ้นรนกันไป มีปัญหาเรามาช่วยแก้ไข นี่คือน้ำ
โอ้โหแต่มันนอกจากเต็มเจ้าจับฉลากเหมาะมากให้ถูกทรงเจ้าขนาดเลย มีซ่านหมดเลยโอ้ย สร้างมาเลย ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือนะคะ ที่แบบนี้คือ เห็นทุกคนชอบใส่วิกนะคะ วันนี้เราก็เลยจัดมา แบบง่ายๆ สบายๆนะคะ แล้วก็ได้ของอร่อยๆไปทานด้วยนะคะ นี่ สุขภาพดีเริ่มที่ตัวเองก่อนนะคะทุกคน
ลุงพลคนหน้าตาดี อยู่เทิงเวทีปานซุปเปอร์สตาร์ ฟังเพลงเก่างอยคอยอายมันเป็นตานายแบบสไตล์ลุงพล ไปใส่
ทั้งนี้คือเอวพอดีเพราะพากันยืนเอวแข็งอยู่ไหม
ไปใส่กัน
แข็งแล้วแกแล้วทั้งนี้เท้าแล้ว ทั้งนี้กำลังปานกลาง ให้มันน้องสิบแปดปีว่านี่คือเอาขนาดเอวเจ้า โอ้ย
ลุงพลก็เป็นยูทูบเบอร์ไปใส่อย่าเผลออย่าลืมเบิ่งลุงพล
แสดงลีลาเยี่ยมเหลือเกิน
คนจะสิว่าแล้วเพลงที่นั่นจบเท่สิว่าเลยเนาะ อันแอบแอบเปิดรอบที่สองที่สามอะนะ โอเคฮัลโหลโอเค โอเคโอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมานาสตอรี่นะคะ ขอบคุณจ่าเอ็มนะคะมูนายนะคะ รีอาคู่หูรีอานะคะ เมเดสตอรี่ ตูมตามชาแนล ไทยบ้านนอกเด้อนะคะ